สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกนกวรรณ บัวน้อย ระดับชั้น ปวสหนึ่งทับหนึ่งสอง แผนกวิชาช่างโยธา รหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอหน่วยที่หนึ่ง เมทริกซ์ ความหมายและชนิดของเมทริกซ์ ความหมายของเมทริกซ์ เมทริกซ์เป็นกลุ่มของจำนวนใดๆ ที่เขียนเรียงกันเป็นแถว ซึ่งแต่ละแถวจะมีจำนวนเท่าๆกัน หรือเรียงกันเป็นหลัก แต่ละหลักจะมีจำนวนเท่าๆกัน จำนวนเหล่านี้เขียนเรียงอยู่ในวงเล็บ การบอกขนาดหรือมิติของเมทริกซ์จะบอกด้วยจำนวนแถวก่อนและตามด้วยจำนวนหลัก เช่น ตามตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่ง เป็นเมทริกซ์สองแถวสามหลัก นั่นคือมีขนาดเท่ากับสองคูณสาม สอง เป็นเมทริกซ์ที่มีหนึ่งแถวสามหลัก นั่นคือมีขนาดเท่ากับหนึ่งคูณสาม สาม เป็นเมทริกซ์ที่มีสองแถวสองหลัก นั่นคือมีขนาดเท่ากับสองคูณสอง สี่ เป็นเมทริกซ์ที่มีสองแถวหนึ่งหลัก นั่นคือมีขนาดเท่ากับสองคูณหนึ่ง เพื่อความสะดวกนะคะ เราจะใช้อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ เช่น A B C เป็นชื่อแทนเมทริกซ์ ส่วนสมาชิกของเมทริกซ์เราจะใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษเหมือนกันกับชื่อเมทริกซ์แต่เขียนด้วยตัวพิมพ์เล็ก เช่น A เป็นเมทริกซ์ที่มี m แถวและ n หลัก นั่นคือมีขนาดเท่ากับ m คูณ n อ่านว่า m by n จะเขียนได้เป็นตามตัวอย่างนะคะ เช่น A หนึ่ง หนึ่ง ก็คือ A แถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนะคะ หรือเขียนโดยใช้สัญลักษณ์เป็น A เท่ากับ A I J M คูณ N เมื่อ I แทนแถวและ J แทนหลัก ชนิดของเมทริกซ์นะคะ สามารถจำแนกชนิดของเมทริกซ์ได้ดังนี้ หนึ่ง เมทริกซ์แถว คือเมทริกซ์ที่มีอยู่เพียงหนึ่งแถวสำหรับหลักจะมีกี่หลักก็ได้ เช่น ตามตัวอย่างนะคะ A เท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ในตัวอย่างจะเห็นได้ว่าตัวเลขจะอยู่ในจำนวนแถวเท่านั้น ก็คือหนึ่งแถว ส่วนหลักจะมีกี่หลักก็ได้ สอง เมทริกซ์หลัก คือเมทริกซ์ที่มีอยู่เพียงหนึ่งหลักสำหรับแถวจะมีกี่แถวก็ได้ ในแถวในตัวอย่างนะคะ เช่น A เท่ากับหนึ่ง สอง จะเห็นได้ว่าหนึ่งจะอยู่ในแถวที่หนึ่งหลักที่หนึ่ง ส่วนสองนะคะจะอยู่ในแถวที่สองหลักที่หนึ่งค่ะ สาม เมทริกซ์ศูนย์ คือเมทริกซ์ที่มีสมาชิกทุกตัวเป็นศูนย์ทั้งหมด เช่น ในตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นเมทริกซ์สามคูณสามหรือสามคูณสี่เราก็จะเห็นได้ว่าสมาชิกจะเป็นศูนย์ทั้งหมด สี่ เมทริกซ์จัตุรัส คือเมทริกซ์ที่มีจำนวนแถวเท่ากับจำนวนหลัก เช่น A นะคะ จะเห็นได้ว่าจะเป็นเมทริกซ์สามคูณสาม โดยมีสมาชิกแนวเส้นทแยงมุมหลักได้แก่ สาม แปด หก B เท่ากับ เมทริกซ์ที่มีขนาดสองคูณสองโดยมีสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลักได้แก่ หนึ่ง ศูนย์ ห้า เมทริกซ์เอกลักษณ์ คือเมทริกซ์จัตุรัสที่สามารถที่สมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมเป็น หนึ่ง ส่วนสมาชิกอยู่เหนือและใต้เส้นทแยงมุมจะเป็น ศูนย์ ทั้งหมด เมทริกซ์เอกลักษณ์ โดยมีลักษณะดังนี้เช่น ไอ สอง เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าเป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสอง โดยมีสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลักคือ หนึ่ง และสมาชิกที่อยู่เหนือและใต้เส้นทแยงมุมหลักก็จะเป็นศูนย์ค่ะ หก เมทริกซ์เชิงสเกลาร์ คือเมทริกซ์จัตุรัสที่สมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลัก เป็นตัวเลขที่เหมือนกัน ส่วนสมาชิกที่อยู่เหนือใต้เส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมด ตัวอย่างนะคะคือ สามศูนย์ศูนย์สาม เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสอง จะเห็นได้ว่าสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลักจะเป็นตัวเลขเหมือนกันก็คือ สาม และ สาม ส่วนสมาชิกที่อยู่เหนือและใต้เส้นเส้นทแยงมุมหลักนั้นจะเป็นศูนย์ค่ะ เจ็ด เมทริกซ์ทแยงมุม คือเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลักเป็นตัวเลขที่แตกต่างกัน ส่วนสมาชิกที่อยู่เหนือและใต้เส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมด เช่น ในตัวอย่างนะคะ เป็นเมทริกซ์ขนาดสองคูณสอง โดยมีสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลักก็คือ สอง และ สาม ซึ่งจะเห็นได้ว่าจะเป็นตัวเลขที่แตกต่างกัน และมีสมาชิกเหนือ และใต้เส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมดค่ะ แปด เมทริกซ์สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมบนนะคะ คือเมทริกซ์จัตุรัสที่สามารถที่สมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมด เช่น ตามตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่าสมาชิกที่อยู่ใต้เส้นทแยงมุมหลักจะเป็นศูนย์ทั้งหมดก็คือ โดยเมทริกซ์สามเหลี่ยมบนจะเป็นเมทริกซ์สามเหลี่ยมบนที่แท้จริง เมื่อเมทริกซ์สามเหลี่ยมบนนั้น มีสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ด้วย อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ จะเห็นได้ว่าในแนวเส้นทแยงมุมหลัก จะมีสมาชิกคือศูนย์และใต้เส้นทแยงมุมหลัก ก็มีสมาชิกเป็นศูนย์เหมือนกันค่ะ เก้า เมทริกซ์สามเหลี่ยมล่าง คือเมทริกซ์จัตุรัสที่มีสมาชิกเหนือแนวเส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ทั้งหมด เช่น จากข้อแปดเมื่อกี้นะคะ จะเห็นได้ว่าจะเลขศูนย์จะอยู่ใต้เส้นทแยงมุมหลักนะคะ ส่วนเมทริกซ์สามเหลี่ยมล่างก็คือมีเลขศูนย์ที่อยู่เหนือเส้นทแยงมุมหลักค่ะ โดยเมทริกซ์สามเหลี่ยมล่างจะเป็นเมทริกซ์สามเหลี่ยมล่างที่แท้จริง เมื่อเมทริกซ์สามเหลี่ยมล่างนั้น มีสมาชิกในแนวเส้นทแยงมุมหลักเป็นศูนย์ด้วย เช่น ในตัวอย่างก็จะเห็นเหมือนกับข้อแปดนะคะ เพียงแต่ข้อเก้าเมทริกซ์สามเหลี่ยมล่าง เส้นทแยงมุมแนวหลักจะเป็นศูนย์และเหนือเส้นทแยงทแยงมุมหลัก จะเป็นศูนย์ทั้งหมดค่ะ โดยความหมายและชนิดของเมทริกซ์มีมีเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ